สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษายน หรือท่านใดที่มีลัคนาราศีมีนก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายก็ต้องขอเรียนแจ้งค่ะ การทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว ดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้ด้วย ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวกนำไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติหรือข้อพึงระวังกันนะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดนะคะที่ต้องการที่จะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เพื่อให้กำลังใจอาจารย์ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าหลังจากคลิปแล้วนะ จะช่วยกันกดเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาชาวมีนลัคนามีนนะคะ มาดูกันเลยค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะแหมไพ่สามดาบขึ้นมา ปวดหัวใจมาอีกแล้ว <laughs> อ่ะไม่ต้องกลัวไปไม่ต้องตกใจไปนะคะ มาดูกันเลยไพ่สามดาบมานะแต่ไพ่สามเหรียญก็มาด้วยนะนะคะ ทีนี้มาดูในแง่ของคนที่เข้าเรื่องเลยคนที่ทำธุรกิจก่อนนะคะในช่วงเดือนนี้บางทีคุณอาจจะต้องตัดใจอืมนะไพ่สามดาบมาเนี่ยบางทีอาจจะหมายถึงว่าความต้องตัดใจก็ได้ หรือตัดบางสิ่งบางอย่างออกนะค่าใช้จ่ายหรือว่าความเป็นไปได้ในการที่คุณจะทำธุรกิจหรือค้าขายนะตอนนี้นะคะว่ามันจะไปต่อดีไหมหรือว่ามันคุ้มทุนไหมนะถ้ามันไม่คุ้มทุนบางทีในช่วงนี้คุณอาจจะต้องหยุดนะจุดหรือตัดตรงจุดนี้ออกไปก่อนนะคะแล้วก็ทำเท่าที่ทำได้นะมึงเป็นตัวอย่างอย่างเช่นว่าเออบางท่านอาจจะมีธุรกิจหลายหลายอย่างนะแต่มันไม่ได้ดีทุกอย่างมันก็เลยจะต้องเลือกนะคะว่าเดือนนี้หรือว่าตอนนี้เราควรที่จะหยุดสินค้าบางตัวหรือว่าธุรกิจบางตัวของเราลงไปก่อนหรือเปล่าแล้วก็เอาแต่เฉพาะแต่ตัวที่ว่ามันทำได้อยู่นะมันยังคงไปได้อยู่เนี่ยเอาไว้เป็นตัวหลักนะคะคือมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไม่ดีไปซะหมดมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดใจหรือตัดมันทิ้งออกไปนะคะหรือเลือกอ่ะต้องเลือกก็ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้แล้วก็ตัดสิ่งที่มันไม่ค่อยดีไปนะคะหรือว่าเป็นลักษณะของการค้าขายก็เช่นเดียวกันเดือนนี้อาจจะแบบมี product สิบอย่างนะขายไม่ดีเลยขายดีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยคุณก็อาจจะต้องไม่ขายตัวอื่นนะคะหยุดก่อนนะคะแล้วก็ขายตัวนี้ตัวเดียวนะเพื่อให้ความอยู่รอดตรงนี้มันมันไปได้อยู่นะคะสำหรับคนทำธุรกิจแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะแปดไม้เท้ามานะ Eight of Wands มายังไงยังไงถ้าคุณลองปรับลองตัดดูแล้วนะคะมันอาจจะมีอะไรที่มันดีๆหรือว่ายังได้ออเดอร์นะยังได้ลูกค้าเข้ามาเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าคุณลดต้นทุนลงไปนะเนี่ยสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือค้าขายในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะในเรื่องของทำเลก็ได้นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะแบบเช่าตรงนี้มันแพงนะคะเซ็งตรงนี้มันแพงมันไม่ไหวอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่ายกย้ายไปนะไปสู่ที่ทำเลที่มันดีกว่าหรือว่าถูกกว่าจำใจที่จะต้องยอมกัดฟันตัดทิ้งไปนะแล้วก็ไปหาที่ใหม่ที่มันถูกกว่าเพื่อที่จะอยู่รอดได้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่ทำงานกันบ้างนะทำงานนะช่วงนี้มันเหมือน สิ่งที่ทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะหรือคุณไม่อยากทำงานตรงจุดนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความเข้าใจผิดเข้าใจผิดหมายถึงว่าเรื่องของเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะหรือคนที่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานี่แหละนะคะระวังถูกใส่ร้ายป้ายสีนะถูกบูลลี่หรือว่าเป็นการทำที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดคุณนั่นตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นถ้าถามว่าตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการไต่สวนหรือเรื่องอาจจะต้องไปถึงผู้ใหญ่นะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายเนี่ยอาจจะต้องลงมาเคลียร์นะเรื่องตรงนี้คุณก็ต้องมีการเคลียร์คัดนะหรือมีหลักฐานอะไรไหมที่ถูกใส่ร้ายเนี่ยนะสมมติว่าคุณถูกใส่ร้ายก็ได้นะอาจจะต้องค้นหาหลักฐานว่าอะไรที่มันเป็นจริงเป็นเท็จกันนะตรงนี้ก็จะได้รับความยุติธรรมจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สิ่งที่คุณทำดีเนี่ยนะคะหรือว่าไม่ได้ทำผิดเนี่ยมันก็ต้องได้รับผลที่มันดีๆนะผลที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับความยุติธรรมอยู่แล้วนะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงหรืออาจจะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นก็คือตัวเนื้องานนะคะหรือตัวสิ่งที่คุณทำนี่แหละงานของคุณเองเนี่ยผิดแล้วผิดอีกนะคะอาจจะมีเกณฑ์การที่ทำงานผิดนะทำงานผิดพลาดแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่การผิดพลาดตรงนี้เนี่ยมันเป็นการผิดพลาดที่ผู้ใหญ่นะคะหรือว่าผู้บังคับบัญชาคุณเนี่ยให้อภัยนะแล้วก็ให้คุณแก้ไขนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเพียงแค่ว่าคุณอย่าไปทำผิดซ้ำๆก็เท่านั้นเองนะคะในช่วงเดือนนี้นะผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตานะคะหรือในทางกลับกันที่คุณเป็นเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะคะตรงนี้มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าลูกน้องทำให้คุณเหมือนมีมลทิน <laughs> จะเรียกว่ามีมลทินไหมก็อาจจะเป็นลักษณะของความเดือดร้อนก็ได้นะที่เข้ามาทำให้คุณมีความเดือดร้อนไปด้วยนะแต่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้เรื่องใหญ่ใหญ่โตอะไรก็พยายามประคับประคองกันช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะคะในช่วงเดือนนี้นะแล้วก็ใครที่มี plan นะคะที่จะทำงานหรือทำอาชีพเสริมนะจากเดิมที่คุณทำอยู่นะมีมี plan ที่จะทำได้สำหรับคนทำงานประจำนะคะอาจจะขายของออนไลน์นะเป็นผันตัวไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของการขายขายของทุกประเภทนะที่เกี่ยวกับการได้ค่าคอมมิชชั่นนะหรือค่าน้ำค่าผลตอบแทนค่าแบบนายหน้าอะไรเงี้ยนะคะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะผันตัวไปทำลักษณะนี้เป็น job เสริมนะเพิ่มเติมให้คุณได้รายได้กลับคืนมาหรือในทุกๆสถานะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีลักษณะของการที่อยากจะได้รับ job เสริมเนี่ยนะคะอาจจะเป็นลักษณะที่ขายของเพิ่มหรืออาจจะเป็นผันตัวไปเป็นนายหน้าค้าที่ดินนะหรือค้าอสังหาริมทรัพย์เลยก็ได้นะคะอาจจะเป็นมือสมัครเล่นหรือว่ามือสมัครจริงๆ <laughs> มืออาชีพไม่ได้มือสมัครจริงๆก็อาจจะผันตัวไปเป็นลักษณะนั้นด้วยนะแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากอาชีพเสริมนะหรือจ็อบเสริมนี่แหละนะใครเป็นนายหน้าทุกอย่างเลยนะขายของออนไลน์ทุกอย่างมีเกณฑ์ได้เงินนะได้เงินก้อนได้เงินที่เข้ามาเป็นรายได้เสริมนะคะจากตัวที่อาจารย์พูดไปนะคะก็คือบ้านรถนะขายบ้านขายรถหรือว่าขายของออนไลน์นะคะตรงนี้มีเกณฑ์ได้แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ที่คุณอยากที่จะทำเกี่ยวกับตกแต่งเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถก็ได้นะคะบางบางท่านอาจจะมีแผนนะในการ renovate บ้านเพิ่มเติมนะในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็ลองดูนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงินได้ The Star นะก็ยังดีอยู่นะคะมีเกณฑ์นี่แหละที่ได้เงิน job เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาถามว่า มีโอกาสไหมคะที่จะมีเรื่องของโชคลาภนะคะมีค่ะมีโอกาสที่ได้โชคลาภแล้วก็มีได้รับความช่วยเหลือกลับคืนมาด้วยนะคะคือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ช่วยคนอื่นอย่างเดียวคนอื่นอาจจะช่วยคุณก็ได้นะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะไพ่หกเหรียญขึ้นมาช่วงนี้อาจจะทำบุญทำทานด้วยการบริจาคทานนะคะบริจาคทานให้คนยากไร้ให้พวกคนที่เร่ร่อนหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของพวกสัตว์ก็ได้นะคะพวกสัตว์ไร้ที่พึ่งอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะทำได้นะเพื่อที่ว่าเป็นการที่ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะในช่วงเดือนนี้การเงินดีเชียวนะมีเกณฑ์ได้โอกาสได้เงินก้อนได้โชคลาภโชคลาภจากทางการเสี่ยงด้วยนะคะ The Hermit นะคะ The Hermit มานะคะฉะนั้นก็ใครสายมูนะมูเลยจ้ะนะคะพระเกจิอาจารย์ที่นับถือไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพระพิฆเนศหรือหลวงปู่ทวดหลวงหลวงพ่อโตนะคะสามารถที่จะบูชาได้หมดเลยนะคะก็จะมีโชคลาภนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะมาทีนี้มาดูในแง่ของความรักกันบ้างความรักนะทุกสถานะเนี่ยนะคะมันอาจจะมีเรื่องนะที่ทำให้ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ เพราะว่าได้ไพ่สามดาบมาตั้งแต่ตัวต้นแล้วเนาะทีนี้มาดูในแง่ของคนที่มีคู่กันก่อนเลยดีกว่าระวังเรื่องของรักซ้อนรักแทรกนะคะรักสามเศร้าเอาสามคนนะคะคือมันต้องระวังอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเขาไม่คบซ้อนเราเองนี่แหละก็เป็นคนที่มีคนเข้ามานะแทรกกลางระหว่างเราสองคนฉะนั้นจุดจบนะที่มันจะจบเนี่ยตรงนี้บอกได้เลยว่ามันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่จะต้องสูญเสียที่จะต้องเป็นคนไปแน่นอนมันจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องตัดสินอืมนะจะติสมาคือตัดสินใจที่จะเลือกเลยแหละว่าฉันจะเลือกคนนี้หรือฉันจะไม่เลือกคนนี้นะคะตรงนี้มันอาจจะต้องอยู่ในอยู่ในลูปของการที่คุณจะต้องเลือกหรืออาจคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกก็ได้หรือว่าคนที่ต้องรอให้เขาเลือกก็ได้นะคะฉะนั้นตรงนี้มันเกิดสลับเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะทีนี้มาดูในแง่ของคนที่โสดนะคนที่โสดเนี่ยช่วงนี้เสน่ห์แพรวๆนะอาจจะมีคนเข้ามาเมียงๆมองๆนะคะอยู่ประตูหน้าบ้านแล้วนะแต่ว่าอยู่ประตูหน้าบ้านแล้วแต่เข้ามาไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณไม่เปิดใจนะคุณไม่เปิดใจให้เขาเหล่านั้นที่จะเข้ามามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมนะคุณยังไม่คิดนะคุณยังไม่อยากที่จะมีความรักนะณช่วงเวลานี้หรืออาจจะเป็นความรักที่มีความฝังใจจากรักเก่านะจากแฟนเก่าจากคนรักเก่าที่มันเหมือนแบบยังยังลืมไม่ลงนะเลยเลยทำให้คุณเปิดใจไม่ได้ช่วงนี้คนโสดราศีมีนเนี่ยไม่ค่อยเปิดใจนะให้คนที่จะเข้ามาฉะนั้น chance หรือว่าโอกาสในการที่คุณจะมีรักเข้ามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะถูกปิดกั้นอืมเขาเรียกว่าถูกปิดกั้นนะคะฉะนั้นก็อย่าพยายามอย่าปิดกั้นเนาะหรือแล้วแต่นะคะอันนี้ตามใจคุณก็ลองดูนะคะในช่วงเดือนนี้คนโสดอาจจะยังต้องโสดต่อไปนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของบทสรุปกันนะคะอืมได้ไพ่ดีมากเลยค่ะได้ไพ่ The Hierophant นะคะชาวมีนลัคนามีนในช่วงนี้อาจจะมีความขุ่นเคืองนะในเรื่องของการที่เราคิดอะไรแล้วมันยังติดขัดอยู่มันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือว่ามันยังมีอะไรค้างคาใจอยู่นะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ The Hierophant มายังไงก็มีความช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเราอยู่แล้วก็นะมีโชคลาภด้วยนะคะฉะนั้นก็ สู้ๆนะคะอาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวมีนและลัคนามีนด้วยนะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะหลังจบคลิปช่วยกันกดไลค์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ